สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้นะคะอาจารย์ได้ นำหินสีมงคลนะคะที่ใช้ในการเสี่ยงทายหรือการทำนายจากพลังงานของหินนะคะ เข้ามาเพื่อ ช่วยในการ ทำนายในดีเทลหรือว่าในการเจาะลึกลงไปในของไพ่ อีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้ เวลาที่อาจารย์มีดูแบบดูส่วนตัวนะคะ แต่ว่าคราวนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่จะเอามา ร่วมกับ การพยากรณ์ไพ่ใน YouTube นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ราศีตุลในเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าราศีตุลในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอ พลังงานบวกนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มายังราศีตุลด้วยนะคะ ช่วยชี้แนะบอกแนวทางให้ชาวราศีตุล ได้รับรู้ด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีตุล ขอพลังงานบวกนะคะ มาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันค่ะ Queen of Wands King of Cups Ace of Pentacles Ace of Wands The Devil Page of Pentacles The Strength ไพ่เป็นพลังงานบวกเยอะมากนะคะในชุดแรกนะคะ มาดูชุดต่อไปเลยนะคะ Four of Swords สี่ดาบนะคะ Page of Wands The Empress Six of Swords Seven of Cups Ace of Swords ขอใบสรุปเยี่ยมๆเลยนะคะ ว้าว <laughs> Ten of Swords ไพ่บอกว่านะคะ ไพ่บอกว่าสื่อสารมาว่า ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ทำงานหนักนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้และในเดือนเมษายนนี้ จะเป็นราศีที่ ชาวราศีตุลนะคะ จะเป็นราศีที่ ทำงานเยอะนะคะ ทำงานเยอะแล้วก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างในการต่อสู้ ต้องใช้ความเข้มแข็งความอดทนแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวนะคะ ซึ่งชาวราศีตุลก็มีลักษณะเป็น แบบนั้นอยู่แล้วนะคะ คือ ซื่อตรงเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะ ซึ่งจะต้องนำมาใช้ในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะว่าถามว่าอุปสรรคปัญหาของชาวราศีตุลมีมาแน่นอนนะคะ ในเดือน เมษายนนี้ แต่อุปสรรคปัญหานั้นมันสามารถคลี่คลายลงไปได้ด้วยความที่ราศีตุลเป็นราศีที่ อย่างรู้ ในทิศทางนะคะ หรือในกระบวนการความคิดของชาวราศีตุลเนี่ย จะมีการชั่งน้ำหนักอยู่เสมอว่า สิ่งไหนที่ควรแบกรับและสิ่งไหนควรที่จะทิ้งมันไปนะคะ จะเป็นคนไม่แบกปัญหาหรือแบกภาระไว้นานจนเกินไปนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาสำหรับชาวราศีตุลแล้ว คิดแล้วคำนวณแล้วว่าไม่คุ้มที่จะอยู่กับปัญหานั้น ชาวราศีตุลก็จะตัดออกโดยที่ไม่มีความกังวลใดๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการงานก็ยังคง มีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็สามารถที่จะฟันฝ่าไปได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของการปกปิด นะคะ ปกปิดซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างจากคนใกล้ชิดจากคนที่ไว้วางใจนะคะ มีการแบบว่าไม่ให้ข้อมูลที่เป็นจริงหรือว่ามีการปกปิด ข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับชาวราศีตุลในเดือนนี้อาจจะต้อง ทำงานหนักหน่อยนะคะ ในเรื่องของ การหา ถ้าท่านใดเป็น เจ้านายตัวเองนะคะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็อาจที่จะต้องหาข้อมูลหรือว่า หา แหล่งที่จะ ให้ข้อมูลแก่เราในเรื่องที่เราติดขัดปัญหาที่เราเจออยู่นะคะ เพราะว่ามันมีการหมกเม็ดหรือว่าไม่มีการโปร่งใสในการทำงาน หรือในที่ทำงานอาจจะมีการ เขาเรียกว่าไม่มีความซื่อสัตย์ในระดับหนึ่งในขณะนี้นะคะ ในเดือนนี้อาจจะต้องอาศัย ความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะต้องเลือกด้วยนะคะ เลือกที่จะ คิดเลือกที่จะทำให้ไม่กระทบกระเทือนกับสิ่งใดที่เกิดขึ้น ตอนนี้อยู่ในภาวะเครียดนะคะ ถามว่าเรื่องงานเครียดแล้วจะนำพาให้เครียดไปถึงเรื่องการเงินด้วยไหม การเงินชาวราศีตุลอยู่ ในช่วง เขาเรียกว่าไม่ขัดสนแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ยังไม่มีเข้ามามากนะคะ ในเดือนเมษายน พอมีเงินและพอมีงานแต่ปัญหาเกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เกี่ยวกับความไว้วางใจ และเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆที่ชาวราศีตุลต้องการที่จะรับรู้ในช่วงนี้นะคะ เกิด เขาเรียกว่ามีการปกปิดข้อมูลในที่ทำงาน หรือมีบางสิ่งบางอย่างไม่โปร่งใสนะคะ ในที่ทำงานของคุณนะคะ หรือในองค์กรของคุณ ก็จะมีเรื่องที่ ให้คุณไม่กระจ่างชัดในการที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ จนคุณต้องมาลงมาแก้ไขลงมา ลุยด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นได้ ในช่วงนี้ดูเหมือนว่า ปัญหาต่างๆที่มันเคยมีมาก่อนหน้านี้ และมันหายไปมันเริ่มที่จะ ก่อสัญญาณก่อเปลวเป็นพายุกลับหมุนเข้ามาหาคุณอีกในอีกระลอกหนึ่งนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ แต่ว่า คุณเป็นคนที่ฉลาดและ เอาอยู่นะคะ สถานการณ์ใดคุณก็สามารถเอาอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะหนักหนามากในช่วงเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ แต่คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ ด้วยการเลือกที่จะคิดเลือกที่จะปฏิบัติเลือกที่จะทำให้มันถูกทิศถูกทางนะคะ คุณยังมีผู้ช่วย คุณยังมี คนรักคนที่หวังดีกับคุณยังอยู่เคียงข้างคุณอยู่นะคะ เขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหน ยังคงให้คำปรึกษา ยังคงให้ความช่วยเหลือนะคะ ผู้อุปถัมภ์กัลยาณมิตร คู่ครองคู่รักนะคะ ยังอยู่ใกล้ชิดคุณ ยังเป็น กำลังใจที่ดีนะคะ Queen of Wands ใบแรกคุณเป็น เจ้าหญิงนะคะ คุณเป็นผู้ซึ่งขจัดปัญหาในทุกๆสิ่งอยู่แล้วนะ คุณเป็นเหมือนแม่มดคนหนึ่งที่แบบว่า สามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยฉับพลันเมื่อคุณรู้ว่า เหตุมันคืออะไรผลมันคืออะไรคุณก็จะแก้ปัญหาได้ในทันที โดยไม่รั้งรอใดๆนะคะ คุณเป็น คนหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหาได้ในทุกๆสถานการณ์ คุณแก้สถานการณ์ เฉพาะหน้าได้ดีมากนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนาะในเดือนเมษายนนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่ได้จะเหนื่อยยาวนานอะไรนะคะ ก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง อาจจะช่วงต้นเดือนนะคะ แต่พอกลางเดือนไปก็จะรู้สึกดีขึ้นเนาะรู้สึกดีขึ้น เดี๋ยวเราจะมาคลายข้อสงสัยให้ไพ่แนะนำหน่อยนะคะว่า สำหรับปัญหาที่ชาวราศีตุลเจอ นะคะไพ่จะบอกในทิศทาง ว่ายังไงนะคะ จะบอกทางออกให้กับเราด้วยไหมนะคะ ขอไพ่จง ชี้แนะแนวทางด้วยนะคะ เขาบอกว่าพลังงานของคุณตอนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วย พลังงานของหยาง หยางคือพลังงานของพระอาทิตย์ พลังงานของความเติบโต พลังงานของการให้ชีวิตนะคะ และการงอกงาม การงอกเงยต่างๆในโลกในธรรมชาตินี้ คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่เจออยู่นะ เดือนเมษายนเนี้ย คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอน คุณคือลูกพระอาทิตย์นะคะ คุณคือพลังงานที่จะเติมเต็มให้กับสิ่งต่างๆบนโลกนี้ ให้กับตัวคุณเอง ให้กับงานคุณ ให้กับคนรอบข้างคุณนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นคุณสามารถที่จะคลี่คลายมันได้แน่นอน ให้คุณยึดกฎเกณฑ์ที่คุณตั้งมั่นเอาไว้นะคะ หรือเป็นกฎในที่ทำงาน หรือเป็นกฎเฉพาะตัวของคุณ ใช้กฎนั้นมา แก้ไขปัญหา ใช้ ความถูกต้องลงมาแก้ปัญหานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ารูปเข้ารอยไปเองนะคะ เมื่อเวลามันมาถึงปัญหามันก็จะคลี่คลายออกไป มันมาเยี่ยมเยียนแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ปัญหาไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป แต่มันเป็นอะไรที่ต้องเกิดนะคะ มันเป็นอะไรที่ต้องเกิด มันเป็นอะไรที่ต้องมี แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่คุณจะแก้ไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คุณแย่ลงถึงขนาดแบบ เครียดจนทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะราบรื่น ชาวราศีตุลราบรื่นมาโดยตลอด แต่ว่าพอมาเดือนเมษายนก็อาจจะติดขัดนิดหน่อย เรื่องเงินก็พอมีเข้ามาแต่ถามว่าเยอะไหมมันก็คงจะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ ให้คุณถอยออกมาจากปัญหา ให้คุณกลับ ถอยหลังอะค่ะ ถอยหลังออกจากพื้นที่ที่เกิดปัญหา หรือ ถ้าปัญหาเกิดจากตัวคุณเอง ก็ให้คุณ ถอยมาแล้วมองในภาพกว้างๆ ดูในภาพกว้างๆว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร แล้วคุณจะพบว่าทางออกของมันน่ะ คืออะไรนะคะ Be too fair การมองประสบการณ์ ต่างๆนะคะ การมองประสบการณ์ต่างๆที่คุณผ่านมา มันจะช่วยให้คุณเติบโต และมีพลังงานบวกขึ้นมาได้นะคะ ปัญหาจะคลี่คลายลงไปได้เมื่อคุณ รู้และทบทวนในสิ่งต่างๆที่คุณทำมาแล้วและผ่านมาแล้ว นำมาแก้ไขปัญหาให้มันอยู่เป็นปัจจุบันนะคะ แก้ไขปัญหาให้เป็นปัจจุบัน แล้วชาวราศีตุลก็จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามหินกันนะคะว่า เรื่องการงาน ของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของหินจะช่วยนำทางคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ ขอพลังงาน จากจักรวาลนะคะ ช่วย อ๋อได้ Carnelian นะคะ ตัวตนคุณคือ Carnelian Carnelian เนี่ย ความหมายของเขาคือผู้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายแหล่ คุณเป็นคนที่สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณจะไม่จมปลักอยู่กับความเครียดหรืออะไรนานๆ หินเนี้ยนะคะจะช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคและพบเจอมันได้อย่างแน่นอนว่าสิ่งที่คุณควรแก้ไขคืออะไร ความสุขความสมบูรณ์ที่คุณต้องการคุณได้มา คุณจะ รักษามันไว้ด้วยวิธีใดนะคะ พลังงานของหินบอกว่าคุณสามารถที่จะอุดมสมบูรณ์ไปได้นะคะ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ คนรอบๆตัวคุณ คนรักของคุณได้โรสคอสนะคะ พลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งความเมตตา นะคะ พลังงานแห่งความกรุณานะคะ ไม่ว่าจะอยู่กับตัวคุณหรืออยู่กับ คนรักของคุณนะคะ ก็จะสามารถที่จะช่วยคุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ คุณต้องใช้ความเมตตาสยบนะคะ สยบทุกปัญหา ความเมตตาจะช่วยในเรื่องของ บุคลากร จะช่วยในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น 1 ต้องเมตตาตัวเราเองก่อนนะคะ ทำใจให้ร่ม ทำใจให้เย็นๆ สบายๆไว้แล้วคุณจะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ ใช้ความรักความเมตตาเข้ามาแก้ปัญหานะคะ อย่าใช้ความรุนแรง อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ พลังงานดึงดูดต่างๆ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าอารมณ์ขุ่นมัวนะคะ อารมณ์ขุ่นมัวแต่พลังงานของเฮมาไทต์มีทั้งดึงดูดและผลักออกนะคะ คุณจะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และคุณจะดึงดูดพลังงานที่ดีกลับเข้ามา ผลักพลังงานที่เป็นลบออกไปได้อย่างแน่นอนนะคะ บทสรุปของคุณได้ไพไลท์นะคะ ไพไลท์บอกว่าในเดือนเมษายนนี้คุณควรที่จะรู้จักที่จะลงทุน รู้จักที่จะใช้จ่ายและรู้จักที่จะเพิ่มกำไรให้กับ งานของคุณนะคะ เพิ่มเม็ดเงินให้กับงานของคุณ ไพไลท์จะช่วยดึงดูดโชคลาภ และอุดรอยรั่วของปัญหาและการเงินที่คุณเจออยู่ ไม่ทำให้คุณมีปัญหาที่หนักขึ้นนะคะ แต่จะช่วยอุดปัญหาของคุณได้อย่าง 100% และคุณก็จะยังดึงดูดโชคลาภการเงินการงานเข้ามาได้อีกด้วยนะคะ บทสรุปของคุณก็คือ ตัวนี้ค่ะ ไพไลท์ช่วยในเรื่องของ การดูดซับและการอุดรอยรั่ว ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วของการเงินหรือรอยรั่วของสิ่งต่างๆ อะไรปัญหาต่างๆนะคะ ก็แสดงว่าคุณผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนะคะ คุณและคู่ครองหรือคุณและคนรักของคุณ คุณกับเขาคนนั้นเป็นคู่ที่ เหมาะสมกันแล้วนะคะ ท่านใดที่แต่งงานมีคู่ไปแล้วก็คือเป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ คู่บุญคู่บารมีนะคะ ช่วยกันสร้างช่วยกัน ช่วยกันสร้างช่วยกันมีความสุขอะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่สามารถที่จะทำให้คุณสองคนแยกจากกันได้นะคะ คุณมักจะมีเหตุผลให้ซึ่งกันและกันอยู่เสมอและก็เติมเต็มความรักให้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณและคนรักของคุณเป็นคนที่ มีความเข้าใจในธรรมชาตินะคะมีความเข้าใจในการใช้ชีวิต ถ้าใช้ชีวิตคู่คุณก็จะเข้าใจว่า ชีวิตคู่ของคุณต้องดำเนินไปอย่างไรนะคะ ครอบครัวคุณเป็นอย่างไร แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่แต่งงาน ก็รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้ กันและกันนะมีความสุข แล้วก็ไม่มีความขัดแย้งนะคะ เป็นคนที่เป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังโสดก็มีโอกาสนะคะที่จะ พบรักในเร็วๆนี้นะคะ และก็พร้อมที่จะ มีความสุขด้วยกันนะคะ มันเกิดจากอาจจะเกิดจากความลุ่มหลงก่อน รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสด้วยนะคะ อาจจะเห็นแล้วถูกตาต้องใจนะ อาจจะถูกตาต้องใจแล้วก็ ขยับสถานะกันขึ้นมาได้ กลายเป็นคู่รัก กลายเป็นคนรักกันได้นะคะ ก็ สำหรับเรื่องของความรักชาวราศีตุล แต่ถ้าท่านใดที่เพิ่งผิดหวังมานะคะ เพิ่งผิดหวังมากำลังชอกช้ำอยู่กับความรัก ก็ เดี๋ยวจะ อธิษฐานเสี่ยงทายหินนะคะว่า ความรักของคุณจะได้กลับมาไหมนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะแบบเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วอยากจะหวนกลับมา จะมีโอกาสต่อกันติดอีกไหมนะคะ ขอเสี่ยงทายหินนะคะ คนรัก ถ้าเพิ่งเลิกลากัน จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือไม่นะคะ โอ้ Rose Quartz นะ ก้อนใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ แน่นมากนะคะ พลังงานบวกแน่นมาก เขาบอกว่าวัฏจักรของคุณน่ะ รักๆเลิกๆ รักๆเลิกๆ แต่สุดท้ายก็ยังวนกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ เป็นรักที่ รักกันแหละ แต่ว่า ก็ มีบางสิ่งบางอย่างที่บางครั้งก็ อยู่ห่างกันบ้าง ก็จะทำให้ คุณสองคนเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่จะ วนกลับมาหากันได้นะคะ เป็นโรสควอตที่สมบูรณ์มากนะคะ แล้วก็พลังงานบวกเยอะมาก ไวๆนี้นะคะ คุณจะได้คืนดีกับคนรักนะคะ ขอให้สมหวังสมความปรารถนานะคะ สำหรับชาวราศีตุล ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ